สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาชมกระบะดั้มนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ปี 2011 นะครับ คันนี้ เครื่อง 2.5 ดีเซล คันนี้สวยมากนะครับ จะพาชมดูทรงรถครับ รอบๆคัน คันนี้เป็นเพลาลอยนะครับ เพลาลอยเสริมแหนบ กระทะผ่า ยาง XCD นะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ คันนี้ คันนี้รถได้เดิมนะครับ รถสวยมาก คันนี้เตรียมกำลังจะไปส่งมอบที่ วังจันทร์ระยองนะครับ เป็นสวนไปสวนทุเรียน นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารถคันนี้สวยยังไงอ่ะ กระบะต่อใหม่นะครับเลี่ยมๆไปเลยนะครับ ดู นี่ครับภายในสวยมากนะครับ ไม่มีแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เป็นรถเลขไมล์น้อยครับ ดูครับ 30,000ที่จริงผมได้มา 30,000 37,000ไอ้33,000โลนะ แต่ผมขับทำนู่นทำนี่ไปก็ขนาดนี้แหละ นี่ครับ อันนี้ใส่เบรกมือนะให้นะครับ เป็นเบรกมือก๊อกเบรก รถไมล์น้อยดูไงดูนี่ครับ ดูแป้นเบรกครับ แป้นเบรกมันจะแป้นเบรกแป้นคลัตช์อะไรพวกเนี้ยมันจะ เนื้อยางอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่เยอะ มันยังไม่สึกหรอดูหัวเกียร์ก็ได้ครับ หัวเกียร์ยังมีรอยหยาบอยู่เลย นี่ครับพวงมาลัย สวยๆครับ มีรอยหยาบอยู่ครบครับ ไม่เคยถอดนะ ไม่เคยรื้อไม่เคยถอด ภายในสวยๆครับ ไม่มีขาด ดูเลยครับ ข้างหลัง สวยๆเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์คไม่ต้องแกะนะ รถสภาพนี้ ได้เดิมแน่นอน สติ๊กเกอร์โรงงาน นี่สีเดิมนะ ไม่เคยทำสี กระจกไม่เคยแตก โลโก้โตโยต้า รถผมนี่จะใส่ล้อเดิมให้ทุกคันนะครับ เพราะว่าเคยใส่ล้อแม็กแล้วมันขับเลื้อยอ่ะ มันขับยาก กระจกบานหน้าไม่เคยแตกนะ โลโก้แท้โตโยต้าอยู่ภาษีกันยา68บานนี้ก็ยังไม่เคยแตกนะ โตโยต้าอยู่ นี่ครับวิธีการดูรถเดิมๆ รถนี่ใส่ล้อเดิมนี่ขับง่าย ขับดีที่สุดแล้ว เบอร์โทรผมนี่นะ ถ้าใครจะสนใจรถดั้ม 0955841981 นะครับ รถอยู่แปลงยาวนะครับ แต่คันนี้มีเจ้าของแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมพาดู ดูเครื่อง กิ๊บเลยครับคันนี้ นี่ครับเครื่องยนต์ดูยังไงให้ได้ดีผมจะบอกวิธีอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปดูเครื่องด้วยตัวจริงเราสังเกต ให้เขาถ่ายรูปมาก็ได้เราสังเกตดูว่าเนี่ยหม้อน้ำพักเนี่ย ของโตโยต้าแท้มันจะออกอมเหลืองๆหน่อยนึง แล้วพยายามอย่าให้ น้ำในหม้อน้ำพักเป็นสีสนิมหรือไม่ก็เป็นสีใสๆ อันนี้คือ รถมันไม่น้อย มาจากโรงงานก็เป็นสีนี้เลย แล้วคุณจะได้เครื่องดีถ้าเป็นสีนี้นะ ให้สันนิษฐานว่าเจ้าของดูแลดีมาก แล้วนี่ครับ เวลาให้เขาถ่ายรูปเราให้เขาถ่ายให้เห็นคานหน้า คานหน้าเราดูไงนี่ หมายเลขคานต้องมี สำหรับโตโยต้านะ ของวีโก้แต่ว่าของรีโวจะไม่มีละ แล้วหัวน็อตนี่สังเกตดูตรงนี้จะเป็นหัวสีดำ ถ้ามีการชนเกิดขึ้นมาเขาทำสีหรือว่าชนหนักเข้าไปถึงคานหน้า ช่างทำสีก็จะทำสีทับคันทับหัวน็อตตัวนี้ไปเลย แล้วอันนี้แผ่นกันรอยเป็นฟิล์มใสๆนะ เราสังเกตดู ถ้าได้ฟิล์มใสๆโดยที่ไม่มีสีทับไปอันนี้ รถจะสวยมากอันนี้หัวน็อตตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าโตโยต้ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันจะมีหัวน็อตสีดำสีดำแล้วก็จะตัวนี้จะเป็นสีบอลนี่นะ สีบอล สีบอล รถคันนี้มุม L มุม L อยู่ตรงนี้นะสังเกตดูดีแล้วมุม R เราก็มาดูฝั่งนี้มี ฝากระโปรงไม่เคยถอดดูน็อต กระปุกน้ำมันเบรกอันนี้ใสๆเลยอ่ะ นี่ครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะเครื่อง102แรงม้า เราอย่าไปดูว่าเลขไมล์แท้ กอไมล์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราให้ดูองค์ประกอบโดยรวมนี่ ถ้าเลขไมล์แท้ดูแผ่นกันรอย แทบจะไม่มีรอยเลยอันนี้เป็นรอยดำๆเฉยๆอันนี้ตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะคมชัดมาก รอยมาร์กก็ยังอยู่นะ สังเกตดูพวกรอยมาร์กเนี่ยตามจุดตามอะไรตามหัวน็อตเนี่ย มันก็ยังอยู่ครบหมด ซอกเดิมอะไรเดิมนี้ฝากระโปรงก็เดิม สติกเกอร์มอก.ต้องอยู่ อันนี้เพจ ดูครับ ไฟหน้ามันต้องเหลืองมันจะออกอมเหลืองๆนะของโตโยต้า ถ้าผ่านการใช้งานนานๆมันจะออกเหลืองไปเลยเราก็สังเกต ให้ดูไฟหน้าว่ามันเหลืองเท่ากันทั้งสองฝั่งป่ะถ้ามันเท่ากันทั้งสองฝั่งก็ รถคันนั้นก็ อาจจะยังไม่เคยเปลี่ยน ของโตโยต้าไฟหน้าถ้าไฟเดิมมันจะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้ นี่ครับมันจะมีสองฝั่งเลย อ่ะชัดเจน ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนเป็นยังไงนี่ต้องมีโลโก้แท้โตโยต้าอันนี้ฟิล์มกันรอย ฟิล์มกันรอยทำหน้าที่ตรงไหน ตรงนี้กับตรงนี้ ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูทรงตอนยกดัมดีฝ่า สังเกตคานหน้านะพยายามถ้าอยากได้รถสวยๆนะพยายามต้องให้คานหน้าเป็นแบบนี้นะอันนี้ของเดิม ถ้าคันไหนทำสีคานหน้ามาเราสันนิษฐานว่าเลยต้อง เกิดอุบัติเหตุมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย บางคันถ้าเปลี่ยนคานหน้ามามันจะไม่มีหมายเลขคานหน้า แต่บางคันก็ไปหาคานหน้ามือสองมา คานหน้ามือสองมาเราก็ต้องสังเกตดูอีกว่าหัวน็อตมันจะมี key point เป็นจุดสังเกตให้เราดูอยู่ว่า ของเดิมเป็นยังไง น็อตแต่ละตัวมันจะมี key point ของมันบอกอยู่ผมทำงานอยู่โตโยต้ามา11 ปี แล้วก็ออกมาทำตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพาดู พวงมาลัยสวยๆหัวเกียร์นี่ถ้ารถใช้งานน้อย การที่เราไปสัมผัสจุดต่างๆของรถอะมันจะทำให้แบบเกิดการแบบเป็นเงาอะ ถ้าเป็นชิ้นส่วนพลาสติก อันนี้ดัมไฟฟ้าสามารถยกได้5 ตันนะครับ ปรับเอาเร็ว เอาลงเร็วนี่ปรับตรงนี้ อันนี้ลงเร็วอันนี้ปรับแรงดันมอเตอร์ นี่ครับ คันนี้ ความสูงกระบะน่าจะอยู่2 เมตร 50นะ50 เซน ยางใหม่นะครับผมเปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลย4 เส้นแล้วก็เช็คลูกปืนใหม่ให้หมด นี่เสริมแหนบ16 มิล หรือเช็คลูกปืนใหม่หมดแล้ว เช็คผ้าเบรกใหม่หมด คันนี้ทดเฟืองท้ายเป็น839นะ เพราะว่าลำพังตัวรถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปอ่ะมัน หนักพอแล้ว น้ำหนักอยู่ประมาณ2 ตัน 200 2 ตัน 200รถมันก็จะวิ่งอืดเราก็ทดเฟืองท้ายมันไปเพื่อที่เอากำลังกลับคืนมา เฟืองท้ายเป็นเฟืองใหม่นะผมซื้อมา เปลี่ยนให้แล้ว อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ เตรียมจะไปส่งลูกค้าก็มารีวิวให้ดูเฉย โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ